สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ กลับมาพบกันกับ THE EIGHT CHANNEL อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ การขุดเหรียญโซนะครับ ตอนนี้กระแสกำลังมาแรงนะครับ ก็ราคากำลังพุ่งและมีแนวโน้มว่าจะพุ่งขึ้นไปอีกนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีขุดเหรียญโซหรือโซโลนานะครับโดยที่วันนี้ผมจะแนะนำการขุดผ่าน pool ของ unMineable นะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นแรกก็ให้เพื่อนเข้าที่เว็บ unmineable.com ก่อนนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ จากนั้นก็มาเลือกเหรียญที่เพื่อนๆจะทำการขุดนะครับ มีหลายตัวนะครับ ให้เพื่อนๆขุด วันนี้ก็จะมาแนะนำการขุดแบบขุด CPU นะครับ ก็วันนี้จะมาขุดเหรียญโซกัน ก็เราเลือกที่เหรียญโซตรงนี้นะครับ จะสังเกตว่ามันมีให้เลือกนะขุดได้หลายอย่างนะครับ หลายอัลกอริทึมนะครับ ก็ดูอันนี้เราจะขุด CPU ก็เลือกที่ Random X นะครับ ขุดเบอร์ CPU จากนั้นมากดโหลดโปรแกรมตรงนี้นะครับ xmrig ตรงนี้นะครับ กดเข้าไป จากนั้นก็มาโหลดตรงนี้นะครับโหลดตรงนี้นะครับ GitHub ตรงนี้นะครับจากนั้นก็มาเลือกนะครับ Windows นะครับ ใช้ Windows ขุด อันนี้ของผม Windows ขุด ก็เป็น xmrig 6.15.0 นะครับ ตรงนี้ กดโหลดได้เลย ก็เริ่มดาวน์โหลดนะครับ เมื่อโหลดเสร็จนะครับ เพื่อนๆจะได้ไฟล์ zip มา เปิดไฟล์ขึ้นมานะครับ ก็จะได้เจ้าตัวโฟลเดอร์นี้ขึ้นมา ก็แตกไฟล์เลยของผมไฟล์มันเล็กนะครับ ผมเอาไว้ที่เดสก์ท็อปเลย โอเค อันนี้ผมเคยลงอยู่แล้ว ผมลงทับให้เลย สาธิตให้ดูนะครับ จากนั้นนะครับก็จะได้ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ขั้นแรกให้เพื่อนๆก๊อปเจ้าตัวนี้ครับ start.cmd นะครับก๊อปมาไว้ที่หน้าจอก่อน เพื่อที่เราจะแก้ไขนะครับ ครับ จากนั้นให้เพื่อนคลิกขวานะครับ แล้วเลือก edit นะครับ ใครที่ไม่มีก็กด open นะครับ แล้วก็เลือกเปิดโดย Notepad นะครับ อันนี้ผมลง Notepad พัดไว้ ผมขอใช้ตัวนี้แล้วกันนะก็จะได้เป็นชุดคำสั่งนี้ออกมานะครับ จากนั้นให้เพื่อนก๊อปชุดคำสั่งนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะครับ ด้านล่าง ก๊อปชุดคำสั่งนี้นะครับมาแทนตรงนี้เลย นะครับมาวางแทนเลย นะคลุมดำตรงนี้แล้วก็ วางตรงนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะต้องใส่ ป้อนคำสั่งเพิ่มอยู่ 2 ที่นะครับก็คือเลขกระเป๋าของโซ นะครับเลขกระเป๋าโซของเราแล้วก็ ชื่อ Miner ของเรานะครับตอนนี้ผมใส่ก่อนเลยนะครับ ชื่อ Miner ของเราก็คือเราจะตั้งชื่อ ไอตัวที่เราจะขุดเนี่ยจะตั้งชื่อว่าอะไรดีผมตั้งว่าอันนี้ผมเป็นโน้ตบุ๊กนะครับผมตั้งว่า NB แล้วกันโน้ตบุ๊กนะครับ ใครที่มีหลายเครื่องนะครับตรงนี้ให้แก้ตลอดนะครับ จะไปขุดเครื่องไหนเพิ่มนะครับก็ไปแก้ชื่อตรงนี้นะครับ เราจะได้รู้ว่า เครื่องไหนขุดแรงเท่าไหร่เกิดปัญหาอะไรไหมนะครับ ต่อมาเลขกระเป๋าตรงนี้นะครับของผมจะใช้เป็นเลขกระเป๋าที่อยู่ใน Binance นะครับ นี่ผมเข้า Binance ล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับBinance เมื่อเข้ามาเสร็จให้เข้าที่ Wallet ตรงนี้นะครับแล้วกดภาพรวม จากนั้นให้กดฝากนะครับ แล้วก็ฝากเหรียญคริปโต จากนั้นเหรียญนะครับให้เพื่อนๆมาเลือกเหรียญโซนะครับก็ค้นหาเลยโซ โซโลนานี่นะครับ แล้วก็จะได้ address ของกระเป๋าของเรามาครับทำการ Copy มาเลย จากนั้นก็นำไปวางแทนที่ตรงนี้นะครับวางแทนที่เลย คลิกขวาวาง จากนั้นมาตรวจสอบชุดคำสั่งนะครับ สำคัญคือตรงนี้นะครับชุดนี้เลย ต้องเป็นโซนะครับแล้วก็จุด2จุดตรงนี้นะครับ แล้วก็เลขกระเป๋านะครับตรวจให้เรียบร้อยนะครับ5ตัวหน้า5ตัวหลังนะครับ ก็ B6 STS นะครับ B6 STS J H E Y J H E Y ถูกต้องนะครับแล้วก็จะมีจุดนะครับในจุดมาขั้น ครับจากนั้นก็จะเป็นชื่อของ Miner ของเราจะตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ เป็นอันเสร็จนะครับก็กด save นะครับกด save เลยแล้วก็ปิดได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับ มาเลือกที่เราไฟล์ที่เราแก้ไขเมื่อสักครู่นะครับเปลี่ยนชื่อเป็นโซนะครับเราจะได้รู้ว่าตัวชุดคำสั่งชุดนี้เราขุดเหรียญอะไรนะครับก็กด F2 นะครับแล้วก็แก้ชื่อเลยเป็นโซ จากนั้นก็ ย้ายนะครับ ย้ายมาอยู่ในโฟลเดอร์ของเจ้าตัวโปรแกรมขุดของเรา จากนั้นก็ทำการเปิดโปรแกรมได้เลยนะครับ มันจะค้างหน้านี้สักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามารอดูกันว่า ถ้าขุดสำเร็จหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ นะครับ เมื่อรอสักพักนะครับ เจ้าตัวพวกนี้ก็จะปรากฏนะครับ ถ้าปรากฏขึ้น new job อะไรอย่างนี้นะครับ แสดงว่าตอนนี้เราขุดได้แล้วนะครับ ขุดได้แล้วนะครับ อาจจะมาเช็คสถานะยังไงนะครับนี่ครับ speed นะครับที่ผมใช้โน้ตบุ๊กนะครับ ใช้โน้ตบุ๊กขุดนะครับ แรงขุดมันก็จะประมาณนี้นะครับ max สุดอยู่ที่ 365 ครับ ก็ต่อไปมาเช็คสถานะนะครับ เช็คสถานะยังไงกลับไปที่มาunMineable นะครับ หน้านี้นะครับ ที่เราก่อนที่เราจะเข้าไปโหลดโปรแกรมตรงนี้นะครับนำ address กระเป๋า SOL ของเรานะครับ มาวางตรงช่องนี้ครับนำ address เอาวางนะครับ กลับไป copy address ใหม่ครับนำ address ไปวางนะครับ จากนั้นก็กดค้นหาตรงนี้นะครับ รูปแว่นขยายนะครับ อันนี้ขุดมาแล้วนะครับ เริ่มขุดมาแล้ว อันนี้ผมเปิดเครื่อง PC นะครับ ขุดมาสักประมาณ 10 นาทีได้แล้วนะครับ ขุดที่เครื่อง PC นะครับ ตรงนี้ถ้าเริ่มแรกเพื่อนๆเข้ามาครั้งแรกเนี่ย ตรงนี้จะกลายเป็นสีเทาๆนี้นะครับตัวสวิตช์ตรงนี้นะครับ ใช้สลับในการ auto pay นะครับ every 12 นะครับ ก็คือให้มันจ่ายออกมา auto นะครับ ทุก 12 ชั่วโมงนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เหรียญของเราเนี่ยขุดได้ 0.15 SOL นะครับนะจ่ายทุก 12 ชั่วโมงนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันเราขุดได้แล้ว 0.15 SOL นะครับ อันนี้ขอแนะนำให้เพื่อนๆก็เปิดไว้เลยนะครับ มันจะได้โอนออกให้ auto เลยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ การขุดเหรียญนะครับ SOL นะครับ ผ่าน Pool unMineable นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เพื่อนๆสงสัยอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์มาถามได้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ